สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ เราอยู่ในพระธรรม ยอห์นบทที่ สิบสอง นะครับ ยอห์นบทที่ สิบสอง เราจะมาดูกันในข้อ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ ยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก บอกอย่างนี้ครับว่า คนทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่าข้าพเจ้าทราบจากพระธรรมว่าพระคริสต์จะอยู่เป็นนิจ เหตุไฉนท่านจึงว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้น บุตรมนุษย์นั้นคือผู้ใดเล่า พระเยซูคริสต์ตรัสกับเขาว่าความสว่างจะอยู่ไปกับท่านทั้งหลายอีกหน่อยนึง เมื่อยังมีความสว่างอยู่ก็จงเดินไปเถิด เกรงว่าความมืดจะตามมาทันท่าน ผู้ที่เดินอยู่ในความมืดย่อมไม่รู้ว่าตนไปไหนไปทางไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความสว่างก็จงวางใจในความสว่างนั้นเพื่อจะได้เป็นลูกแห่งความสว่าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราพูดกับเรานำเราให้เราคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านชีวิตเราเพื่อเราจะอยู่ในแผนการอยู่ในน้ำพระทัยพระองค์ เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ครับ พระคัมภีร์บอกว่าคนทั้งหลายทูลพระองค์ว่าอ้าวเขาพงรู้มาว่าพระคริสต์จะอยู่เป็นนิจเนี่ยทำไมท่านถึงบอกว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นยกขึ้นในความหมายว่าถูกตรึงกางเขนนะครับ ถูกถูก ตายนะครับ บุตรมนุษย์คือผู้ใดเล่าเขายังไม่รู้ว่าบุตรมนุษย์คือพระเยซูคริสต์นะครับ แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าความสว่างจะอยู่ไปกับท่านทั้งหลายอีกหน่อยหนึ่ง แต่เมื่อความสว่างยังอยู่ก็จงเดินไปเถิด เกรงว่าความมืดจะตามมาทัน ผู้ที่เดินในความมืดย่อมไม่รู้ว่าตนไปทางไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความสว่างก็จงวางใจในความสว่างนั้นเพื่อจะได้เป็นลูกความสว่างนะครับ คนที่ไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ดีนะครับ เขาไม่รู้ว่านะครับ เขาไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์จะถูกตรึงที่ไม้กางเขนนะครับ ข้อสามสิบสามบอกอย่างนี้ครับว่าพระเยซูบอกเช่นนั้นเพื่อสำแดงว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์อย่างไรนะครับ คนทั้งหลายไม่เข้าใจครับ คนเหล่านั้นกำลังเห็นพระเยซูคริสต์เป็น พระมาสีหาเวลานั้นเป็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 นผู้นำทางศาสนา หรือบางคนจะคิดว่าพระองค์จะช่วยนำในการปลดปล่อยจากกรุงโรมนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเฮ้ย ทำไมพระองค์จะต้องตายล่ะหรือทำไมพระองค์จะไปไหนล่ะ ครับ พระเยซูบอกว่าอย่างนี้ครับ ความสว่างจะอยู่ไปกับท่านทั้งหลายอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อความสว่างยังอยู่ก็จงทำให้เต็มที่เถอะ เกรงว่าเดี๋ยวความมืดมาถึงแล้ว เพราะว่าเมื่อคนที่อยู่ในความมืดย่อมไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหน ท่านทั้งหลายมีความสว่างจงวางใจในความสว่างนั้นเพื่อจะได้เป็นลูกแห่งความสว่างนะครับ จงวางใจในความสว่างนั้น ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์จะได้เป็นลูกพระเยซูคริสต์เป็นลูกของความสว่างนะครับ คราวนี้เวลานั้นก็คือว่า พระเยซูคริสต์บอกว่าความสว่างจะอยู่ไปกับท่านทั้งหลายอีกหน่อยนะครับ ก่อนพระเยซูคริสต์จะไปถึงไม้กางเขนครับ สาวกก็รู้สึก cheer up นะครับ มีกำลังใจรับใช้พระเจ้าเต็มที่นะครับ พอเห็นว่าพระเยซูคริสต์ถูกตรึงไม้กางเขนไหมครับ สาวกกระจัดกระจายหนีกันไปกันหมดเลยนะครับ เวลานั้นความมืดเกิดขึ้นนะครับ และเขาเหล่านั้นหลายคนไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ หลายคนกลับไปจับปลานะครับ กลับไปทำอาชีพเดิม กลับไปสู่ชีวิตเดิม ชีวิตของเราก็เป็นอย่างนั้นครับ เวลานี้ความสว่างอยู่กับเราครับ เวลานี้เรายังมีความสว่างอยู่ แต่ว่ามันจะมีเวลาหนึ่งก่อนพระเยซูคริสต์มานะครับ สังคมจะเปลี่ยนไปครับ เราไม่รู้เวลานี้สังคมที่เราอยู่นะครับ สามารถเราจึงสามารถประกาศพระเยซูคริสต์ได้อยู่นี่ขอบคุณพระเจ้านะครับ มันอาจจะมีเวลานึงที่กฎหมายเปลี่ยนไปนะครับ เขาออกกฎหมายแปลกๆมาว่า ห้ามเราในการประกาศพระคริสต์นะครับ เขาอาจจะขนาดที่ว่า จะต้องมีเครื่องหมายหรือมีสัญลักษณ์ หรือจะต้องทำอะไรสักอย่างทำให้เราประกาศพระคริสต์ไม่ได้ครับ ถ้าเวลานั้นความมืดมาถึงแล้วแล้วเราจะเป็นไงครับ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับ ว่าคนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้ว ก็จงระวังให้ดีเถิด กลัวว่าจะล้มลงใช่ไหมครับ พวกเราครับผมเชื่อไว้ใจคุณครับ ผมรู้ว่าคุณเป็นคริสเตียนที่ดีตั้งใจรับใช้พระเจ้า แต่ว่าเวลาเนี้ยครับ คุณไม่รู้เลยครับว่าถ้าเกิดถึงเวลาข่มเหง เมื่อความทุกข์ลำบากมาถึงคุณจะเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ เวลานี้ทำให้เต็มที่ครับ รับใช้พระเจ้าเต็มที่ มีโอกาสแบ่งปันพูดกับเพื่อนเพื่อนของคุณเรื่องพระเจ้าครับ แล้วก็แชร์วิดีโอที่คุณรู้สึกเป็นประโยชน์ให้กับเขานะครับ ถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นอาจจะรู้สึกไม่สนใจนะครับ แล้วก็อาจจะดูเหมือนว่าคุณบ้าศาสนานะครับ แต่คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ยครับ มันจะสามารถเป็นประโยชน์ได้กับบางคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะได้ประโยชน์หมดนะครับ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนของคุณบางคนที่คิดว่าคุณเนี่ยมากเกินไปนะครับ พระเจ้าของเรานะครับ ใช้เรานะครับ ไม่มีคำว่ามากเกินไปนะครับ คุณรับใช้พระเจ้าในขณะที่คุณมีโอกาสครับ เวลานี้ยังสว่างอยู่ครับ ถ้าคุณรู้ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงจะมืดครับ คุณจะทำอะไรครับ ถ้าอีกหนึ่งชั่วโมงคุณจะไม่มีแสงสว่างเลย คุณจะต้องเร่งทำงานเกี่ยวกับความสว่างครับ เขียนหนังสือทำทุกอย่างให้เรียบร้อย เพราะเวลาความมืดมาถึงปุ๊บเนี่ย คุณจะทำอะไรไม่ได้ หรือคุณอาจจะทำได้แต่มันไม่สะดวกครับ เกรงว่าเมื่อความมืดมาทันนะครับ แล้วคุณจะไม่รู้ว่าคุณจะไปทางไหน เวลานี้เต็มที่ในการประกาศครับ แบ่งปันนะครับ ชักชวนคนนะครับ โดยเฉพาะโอกาสที่จะมาถึงอาจจะเป็นวาเลนไทน์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอีสเตอร์นะครับ นำคนมาถึงพระเจ้าครับ ชวนเขาครับ พูดให้เขาฟังครับว่าคุณรู้ไหมว่าอีกอาทิตย์หนึ่งมันจะเป็นวาเลนไทน์แล้ววาเลนไทน์เป็นโอกาสดีที่พวกเราจะพูดเรื่องความรักครับ แล้วบอกคุณรู้ไหมว่าทำไมพวกเรามีความรักมาก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวนะครับ หรือแม้กระทั่งอีสเตอร์ครับเราพูดเขาว่าคุณรู้ไหมอีสเตอร์สำคัญ สำคัญเหมือนคริสต์มาสเลยนะ บางทีสำคัญในความรู้สึกเราควรจะสำคัญกว่าด้วย เพราะนั่นเป็นวันสิ้นพระชนม์ใช่ไหมครับ และเราจะพูดถึงเรื่องนี้พระเยซูคริสต์เกิดนะครับ เพื่อตายนะครับ พระองค์สิ้นพระชนม์วันอีสเตอร์นะครับ วันศุกร์ประเสริฐ และพระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ในวันอีสเตอร์ใช่ไหมนั่นเป็นโอกาสที่เราจะพูดได้ทุกๆเรื่องครับ มีโอกาสพูดให้เขาฟังว่าทำไมมันถึงเป็นอีสเตอร์ทำไมถึงเป็นวาเลนไทน์ทำไมถึงเป็นวันนู้นวันนี้ แล้วก็นำคนเหล่านั้นมาถึงพระเจ้า ชวนเข้ามาคริสตจักร แบ่งปันวิดีโอไป ทำยังไงก็ได้ครับ ให้เรามีโอกาสที่จะพูดเรื่องราวพระเจ้าในขณะที่ยังมีความสว่างอยู่ครับ คุณลองคิดถึงสาวกตอนนั้นครับที่เขาไม่รู้ว่าเดี๋ยวพระเยซูคริสต์จะไปสู่กางเขนแล้วพระองค์จะถูกจับละ เขาไม่รู้พระองค์บอกว่ายังมีความสว่างอยู่กับท่านทั้งหลายไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับอีกหน่อยเดียวเองนะครับพวกนี้อีกไม่กี่วันพระเยซูคริสต์จะถูกเขาจับแล้วครับ หลังจากนั้นพระองค์ถูกเขานำไปตรึงกางเขนแล้วสาวกเป็นไงครับกระจัดกระจายกลัวบางคนปฏิเสธพระองค์บางคนหนีไปหลบซ่อนบางคนกลับไปทำอาชีพเดิมและไม่เอาพระเจ้าแล้วครับเพราะไม่รู้จะทำไง ถ้าถึงเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นกับเราแล้วครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราเราจะไม่เสียดายเวลาที่เรามีอยู่ครับเต็มที่ครับเต็มที่กับมันครับวันนี้มีโอกาสรับใช้พระเจ้านะครับถ้าคุณมีหน้าที่อะไรทำเต็มที่กับมันครับเมื่อถึงวันหนึ่งเมื่อหมดโอกาสนั้นเมื่อทำไม่ได้แล้วเมื่อถูกการข่มเหงหรือเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณไม่เสียดายเวลานั้นครับเพราะว่าเวลานี้มีความสว่างอยู่ และเมื่อความมืดตามมาทันคุณจะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเลยครับ แต่ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราเองจะเป็นคนรู้เตรียมตัวล่วงหน้าและระวังตัวให้ดีเตรียมชีวิตให้มั่นคงอยู่ในพระเจ้า นะครับขอพระเจ้าช่วยเราครับเป็นเครื่องมือเป็นแสงสว่างเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราที่จะเป็นพระพรกับคนอื่นที่จะมีโอกาสได้นำคนมารู้จักพระเจ้าที่พระเจ้าจะใช้ปากของเราใช้ชีวิตของเราใช้สิ่งต่างที่เราทำนั้นเพื่อจะนำคนมาถึงพระเจ้าได้พระองค์เจ้าข้าเรารู้ว่ามีบางคนที่เรารู้สึกหนักใจและยากในการนำเข้ามา และหลายหลายครั้งเราอาจจะพูดไปแล้วแล้วเขาไม่สนใจขอพระเจ้าทรงเปิดหัวใจของเรานั้นทำงานให้เราเห็นหมายสำคัญสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ข้างเราและไม่มีใครขัดขวางเราได้เราจึงอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามสุคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับให้ท่านเป็นชีวิตที่เป็นพระพรเพื่อจะสามารถนำคนอีกมากมายมาถึงพระเจ้าได้เราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ